ให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะครับจุดเกิดเหตุเป็นถนนยกระดับท้ายสนามบินสุวรรณภูมิเป็นเส้นทางเบี่ยงซ้ายนะครับถ้าตรงไปไปร่มเกล้าแล้วก็เบี่ยงซ้ายก่อนจะลงถนนมอเตอร์เวย์ทิศทางขาเข้ามุ่งหน้ากรุงเทพมหานคร นะครับเราจะเห็นมีร่องรอยการชน ที่บริเวณขอบทาง อ่า ขอบทางด้านขวานะครับนี่ครับมีร่องรอยไม่รู้ใหม่หรือเก่านะ อันนี้ไม่รู้ใหม่หรือเก่าแต่ว่า จะมีเห็นร่องรอยแบบนี้อยู่เยอะมาก นี่เป็นสัญญาณบอกถึง การเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งกับผู้ใช้รถใช้ถนน นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าร่องรอยของการ เกิดเหตุ ลักษณะของ สิ่งที่ ลอยล้อรถครูดไปกับพื้นผิวถนนแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ที่พลิกตะแคง นะครับแล้วก็หลุดไปบนถนนเนี่ย ครูดไปบนถนนเป็นระยะทางยาว นั่นเป็นสัญญาณบอกถึงความเร็วที่ผู้ขับขี่ใช้มานะครับ แล้วก็มันจะมีแรงส่งของ น้ำหนักรถและก็ความเร็วองค์ประกอบของความเร็วของผู้ขับขี่ นะครับภาพที่เห็นขณะนี้ก็คือมี แท่ง บาริเออร์ขอบทาง ด้านขวามีป้ายสัญญาณโซลาร์เซลล์ต่างๆไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่ตู้คอนเทนเนอร์ หลุดเป็นลักษณะตู้แช่ด้วยนะครับเป็นตู้เย็นด้วย นะครับ หางพ่วงหมายเลขเจ็ดศูนย์ขีด เจ็ด อ่าขออภัยนะครับ หางพ่วงหมายเลขเจ็ดศูนย์ขีดศูนย์เจ็ดสี่แปด นะครับศูนย์ เจ็ดศูนย์ขีดศูนย์เจ็ดสี่แปดกรุงเทพไม่ใช่ไหมครับสมุทรสงครามนะขออภัยครับเป็นสมุทรสงคราม แล้วก็ตอนนี้ ยังคงต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ หัวลากเนี่ยหกห้าขีดห้าแปดหกเจ็ดกรุงเทพมหานครหางพ่วงเป็นสมุทรสงครามนะครับตอนนี้ร้อยเวรของสน.ลาดกระบังมาถึงแล้ว คงต้องประสานรถยกขนาดใหญ่นะครับต้องประสานรถยกขนาดใหญ่เพราะว่าในเส้นทางเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามี รถ หัวลากหางพ่วงแล้วก็ตู้แช่ซึ่งเป็นลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นตู้แช่นะครับตู้เย็น หลุด นะครับต้องใช้รถเครนรถยก มาทำการยก ตั้งรถนะตอนนี้จะเห็นว่าตู้ ตู้แช่นั้นหลุดสลักหลุดแล้วนะครับ สลัดหลุดออกสลัดสลักนะพูดยาก สลักหลุดออกจากหางพ่วงนะครับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยหลุดเป็นอิสระ ลงกระแทกเข้าพื้นผิวถนน เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยเวรนะร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณรัตน์ นะครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ย ก็